สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะ บ้านยายหลายก็ทำน้ำพริกปูนะคะเนี่ย ตอนนี้กำลังร่อนอยู่นะคะ ร่อนปูใช่ไหมแม่
จ้าแล้วก็บด
อันเนี้ย เดี๋ยวให้แม่แม่พูดให้หน่อยว่าเออทำอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำน้ำพริกเผาปูนา
จ้า
ค่ะ แล้วก็ปูนาอบกรอบ
อ๋อ
ยำแซ่บ
ยำแซ่บ
จ้ะ
แล้วทำอะไรอีกคะ
น้ำพริกปู
อ๋อ
ค่ะน้ำพริกน้ำพริกสมุนไพรนั่นเองค่ะก็
บอก ตอนนี้ยายทำอะไรเนี่ยร่อนบอก
มีสาม
ร่อน
ร่อนปูบอก
ร่อนปู
อืม <laughs> อ่าน่าร่อนปูแล้วแซ่นี่บอกตอนนี้กำลังปั่นนะคะ ปั่นให้มันปูละเอียดนะคะ พูดเสียงดังๆถึงได้ยินนะคะ
ขายเป็นกล่องอ่ะ
กล่องเท่าไหร่แม่
กล่องห้าเอ่อกล่องห้าสิบบาทกล่องละร้อยถ้าอันใหญ่นี่ก็กล่องละร้อยยี่สิบนะคะเนี่ย
บอกอ๋อแต่น้ำพริกเนี่ยเขาขายยังไงแม่ เนี่ย
น้ำพริกก็กระปุกละสามสิบบาท
สามสิบบาทบอกอืมตอนนี้ปั่นเสร็จแล้วก็ค่อยมาปรุงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วยอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องจ้าอุดหนุนปูนาหน่อยจ้า
ก็ หาคนเอ่อของหากินยากค่ะ
ของหากินยาก
แซ่บหลาย
แซ่บเวอร์ใช่ไหม
แซ่บแซ่บบุญหลายค่ะ
<laughs> นึกว่าแซ่บเวอร์โอ้ยกล่องข่อยเป็นอีหยังคือมั่วๆเมี่ยๆนี่พี่น้อง
ใครได้กินแล้วก็ติดใจเพราะว่า แซ่บ
แบตจะเบิดบ่นี่
สินค้าของบุญหลายแซ่บเหลือหลาย
อืมแซ่บเหลือหลายเพิ่นว่าพี่น้อง
ได้ประโยชน์เยอะแคลเซียมมีเยอะมากเนี่ยไคโทซานก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม อ่า
ใช่
เนาะ
เนี่ยเวลาทำเสร็จมันก็จะละเอียดอย่างนี้แหละจ้านี่
เขาเรียกว่าผงปูนา
เขาเรียกว่าผงปูนาเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าพี่น้อง
ก็ไปประกอบอาหารได้หลายอย่าง
บ่
ใช่
อืม
ทำผงรสดี
อืม
ผงชูรสอ่าแล้วก็ผงโรยข้าวสมุนไพรปูนากระชายขาวก็เอาตัวนี้แหละทำค่ะ
อืม อ่า อ่า
อ่าแล้วก็น้ำพริกเผาก็ทำตัวนี้เอาตัวนี้ไปใช้ที่ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะใช้ผงปูหมดเลย
อันนี้บ่
ใช่ค่ะทั้งสองอย่าง
อ๋อ
ก็น้ำพริกสมุนไพร
อ่า
น้ำพริกเผาปูนา
อ่า
ใช่ก็ใช้ตัวนี้ทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ด้วยไง
ไหนมีอะไร
นี่ผงรสดีนะคะเนี่ย
อันนี้ผงรสดีของปูหรือว่าของอะไร
ของปูค่ะปูนา
อ๋อ
ผงรสดี
อืม
ค่
อืม
ก็อร่อยเราเราเราอย่าไปกินชูรสเอาตัวนี้ไปกินดีกว่าเนาะ
แต่ร่อนไม่นี่ร่อน
อันนี้มันต้อง
นี่ร่อนอันนี้แหละ
ร่อน
เวลาทำกับข้าวมันต้องใส่ชูรสใช่ไหมคะ
แล้วนี่หนูทำอีกทีนึงแม่ร่อนให้ก่อน
ใช่ค่ะไม่ต้องใส่
ใช้อันนี้เลยใช่ไหม
ใส่ตัวนี้แทนเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ย ใส่แทนไป นี่อันนี้ก็ออเดอร์ตรงนี้เขาจะรับไปตอนเช้าพรุ่งนี้รถตู้ค่ะเนี่ย
บอก
ใช่สามสิบกระปุกตรงนี้
เขาจะไปไหนคะคุณแม่
ไปที่ มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ
พวกด็อกเตอร์นะคะ
แล้วทำไม
รับประทาน
โอ้ติดโลโก้อยู่เนาะยังไม่ได้นึกว่า
ติดแล้วค่ะนี่
โอ้ติดโลโก้แล้วใช่ไหม
ใช่
นี่เด้อพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นในเด้อจ้าเด้อ บ้านยายหลายเด้อจ้าเด้อเพิ่นไอธนาคารปูนา ทำน้ำพริกปูนา
นี่แหละ
ข้าวผัดปูนาทำทุกอย่างนะคะมาอุดหนุนเพิ่นในเด้อจ้าเด้อ
ปูทอดกรอบยำแซ่บ
ยายหลายทำทุกวันจ้า เนาะ เอฟ ซี ทุกคนมาอุดหนุนเพิ่นในเด้อจ้าเด้อ
ส่งทั่วราชอาณาจักร
เออเพิ่นว่าส่งทั่วอาณาจักรเพิ่นว่าพี่น้อง
แม้กระทั่งเมืองนอกก็สั่งมาเยอะออเดอร์เยอะนะคะตอนนี้
บอก อ๋อ เมื่อคืนบอกให้ยายกรยายกรมาถ่ายทำหน่อยเพิ่นว่า
ของหากินยาก
โอ้ยเน้นบอกขอยว่าแล้วกล้องก็ยังบ่ชัดเพราะว่า แบตเบิดพี่น้องมันบ่ใครชัดเด้อพี่น้องจ๋า
กลับบ่ล่ะ
โอ้ยทำนิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อฮักสุกูสุคนสมองสุบอน
ตามเลย ตามอะไรแม่หมดเลยกองมันจะได้ไปเก็บไป
พ่อได้เห็นได้อันนี้เด้อพี่น้อง ตายซื่อๆยายสอนมาได้เบิ่งว่าแบตเบิด
เก็บปูบดตัวเนี้ย
นี่ปูอบค่ะแม่
จ้าจ้าจ้า เสียงดังเด้อจ้าเพราะว่าปั่นปูจ้า ผู้ปั่นกับปั่นผู้ตั้มกับตั้มเด้อพี่น้อง
อร่อย
<laughs> อร่อยเพิ่นว่า พูนผู้ตั้มกับตั้มผู้ปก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 
กรอบ ปุบปับปุบปับ
เออ <laughs> เพิ่นว่าขันบ่ตั้มมันเข้าเครื่องปั่นมาได้พี่น้องมันค่ากล้ามมันหรืออิหยังเกาะขามันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ่าบางโยนแจกเตอ
อืม
เอ๊ะมันมีถาดเยอะอยู่นะแม่นี่ก็สองใบไม่ต้องไปแย่งถาด
นี่แหละวิถีชาวบ้านของเราก็อยู่อย่างนี้แหละพี่น้อง
พอปานเสร็จแม่ก็ลงอีกถาดนี้ค่อยยื่นให้แก
ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กิน ถ้าไม่ กินก็ไม่ได้ทำพันวาเนาะ <laughs>
ทำแบบมีความสุขค่ะ
ซอยกดล่ำ กดไลค์กดแชร์ยายสอนยายก้อนนี่เด้อ
ถ้าถ้าคนไม่ชอบก็ทำไม่ได้เนาะ
จ้าถ้าคนไม่รักจริงใช่ไหมแม่
อืม เวลากินทำไม่ได้อันนี้คือความสุขของเราค่ะ
อืม
มันยังไม่กินข้าวเช้าเลย
อืม
ได้ทำแล้วบางคนก็ไม่ยอมอาบน้ำไม่ยอมกินข้าว
เอ๊ะ แม่นบ่ กินไม่ลงไม่ทำงานกินไม่ลง
ทำแล้วก็ติดพัน
ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเช้า
มาแซ่บขนาดไหนจนต้องเลียเลยค่ะ
เลียช้อนใช่ไหม
เลียช้อนค่ะ
โอ้ยแม่หิวข้าวละมั้ง
ไม่ใช่
ยายหลายหุงข้าวให้แม่กินหรือยัง
ตัวเองยังไม่ได้กินเลยแม่มัน
กินแล้วจ้ามาถึงกินเลยค่ะ
บ่
ได้ลาบของ นกรจ้ะ
บ่
กินแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าพอมาอยู่ใกล้แล้วก็อดกินไม่ได้กินกินด้วย
จ้า
อืมมัน
ทำไปด้วยกินด้วยทำ
วันนี้เอาไป
ทำไปด้วย
ไปด้วย
ให้เมียนายกกินไอ้นกบ่ว่างซ้อนบ่ว่างอันนี้เลยแสบสาวแสบแสบแสบสาวแสบ
บ่
สาวแสบแห้ง
อืมอืม พี่น้องมันดังตือตือตัดตัดเครื่องปั่นเครื่องหยางผัดลมน้ำกะอย่าวากันเด้อพี่น้องจ๋า
อืม
อืมนี่แหละวิถีชาวบ้านของเฮาเนาะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินเขาว่า
อืม
แม่นบ่
ไอ้ไอ้นกแสบแห้งแสบแห้งข่อยสิหาหาหาตลาดให้เด้อคนนะ
อืม
เออคนสนิทข่อยหาตลาดคนนะ
เออ
เออว่ะ
โอ้ยรุดมือยายสอน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องมาถึงแปดนาทีหรอกจ้าญาติพี่น้องเบื่อพี่นางพี่น้องเซ็ง ว่าพิษว่าถือขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อหากสกูสกคนสมองสบอนด้วยจ้าบ๊ายบายรักๆจุ๊บจุ๊บจวบจับจับ